มาวันนี้แกงเนื้อกับหน่อไม้ วันนี้ยาเครื่องแกงเทมเองแล้วทุกคนเออ เครื่องแกงเทของเจนานาใส่ตามนี้เลย ดีปลีแห้ง ขี้มิ้น หัวหอม หัวเทียม ไพร แล้วก็พริกไทยดำค่ะ ใส่เกลือไปนิดนึงกันให้เครื่องมันเนียนเร็ว เครื่องแกงเทบ้านเพื่อนๆ เขาใส่แบบนี้กันไหม คอมเมนต์มาบอกกันได้นะ หรือใครมีสูตรไหนที่หรอยๆ ที่อยากแนะนำ ก็แนะนำมาได้เลยนะ จะได้ลองทำสูตรของเพื่อนๆ แลมั่ง ถิ่มเครื่องเสร็จ ฝานเนื้อเสร็จ เจนก็จัดการตั้งหม้อเลย ใส่หางเทลงไปก่อนเลย แล้วก็ใส่เครื่องลงไปผัดๆ กับหางเทค่ะ หอมหรอยจังเลยทุกคนเออ เธอ บ้านพวกเธอเป็นเหมือนกันไหม คนแก่ๆ เขาบอกว่าให้ใส่น้ำล้างครกไปกัน เขาว่ามันหรอยที่น้ำล้างครก น้ำแกงเดือดคลักๆ หอมโชยทั้งเรือนเลยเธอ ใส่เนื้อแล้วก็ใส่หน่อไม้ลงไป ตามด้วยหางเทอีกรอบหนึ่ง แล้วก็ปรุงรสด้วยเกลือกับน้ำผึ้งสองอย่างเองเธอ ถ้าให้เนื้อเปื่อยดี แล้วก็ปิดท้ายด้วยหัวเทค่ะ อย่าลืมใส่ใบกรูดกันนะ ใส่หัวเททีหลังแบบนี้น้ำแกงจะไม่แตกมัน แล้วก็น้ำแกงก็จะหวานหรอยเลยเธอ เสร็จแล้วเธอ แกงเนื้อกับหน่อไม้ น่ากินไหมเธอว่า แล้วเสิร์ฟคู่กับอะไรดีนี่เบอร์นี่ คอมเมนต์มาทีนะ